เดินทางมาถึงตัวที่สิบเก้าแล้วครับ ตาริตาริ แน่นอนว่าตาริตาริก็ต้องเป็น ไวยากรณ์ที่ใช้กับรูปตะนั่นเองครับ ตาริตาริแปลว่า นั่นบ้าง โน่นบ้าง ตาริตาริ เช่น เรียกว่า宿題をしたりゲームをしたりしますวันนี้ ทำการบ้านบ้าง เล่นเกมบ้าง ตั้งต้นจากรูปตะนั่นเองครับ ชิตาริชิตาริชิมัส และสังเกตครับจะจบด้วยคำว่าทำ จะจบด้วยคำว่าทำ夏休みは花火を見たり海に行ったりしますหยุดฤดูร้อนฉันว่าก็จะ ไปดู ดูอะไรฮานาบิ ฮานาบิคือ พลุครับเทศกาลพลุไปดูเทศกาลดอกไม้ไฟบ้าง ไปทะเลบ้าง เป็นการยกตัวอย่างมาน่ะ ทำอันนั้นบ้างทำอันนี้บ้าง รูปตะครับมิตาริ อิตาริรูปตะ และจบด้วยชิมัส ถ้าพูดถึงอดีตก็จะเป็นชิมาชิตะ เออ ถ้าพูดถึงที่พูดถึงสิ่งที่ทำเป็นประจำก็จะเป็นชิเตอิมัส กำลังทำครับชิเตมัสคือทำเป็นกิจวัตร ตาดิตาดินั่นบ้างโน่นบ้าง ยี่สิบ โทคิ โทคิ ตัวเดียว แปลว่าตอนที่ ถ้ารู้คันจินะครับโทคิก็แปลว่าเวลา ตอนที่นั่นแหละ ใช้ไงอ่ะ บอกเล่าบวกโทคิ 学校に行くときバスで行きますตอนที่จะไปโรงเรียนก็ไปด้วยรถ รถเมล์รถเมล์ 学校の行くときตอนที่จะไปโรงเรียนตอนที่ไปโรงเรียน ไปด้วยรถเมล์わからないとき手を挙げてくださいเทแปลว่ามือ ตอนที่ไม่เข้าใจกรุณายกมือบอกด้วยนะ眠いとき顔を洗ってくださいตอนง่วงนอนกรุณาล้างหน้า 子供の時野菜が嫌いでしたตอนที่ยังเป็นเด็ก เกลียดผักมาก เกลียดผัก เกลียดครับ คิไล คิไลเดชิตะ คิไลเป็นคุณศัพท์นะ นะจ๊ะ โคโดโมะก็เป็นคำนามครับ คำนามก็โนโทคิ เพราะโทคิก็เป็นคำนามตัวหนึ่งครับ ที่แปลว่าตอนครับ แปลว่าเวลาครับ จำง่ายๆเลย โทคิแปลว่าตอน จำแค่นี้แหละ รอด รอด แน่นอนครับ ผ่านแน่นอนครับ N5 ยี่สิบเอ็ด ไนเดะ ไนเดะก็คือรูปไนนั่นเองครับ รูปไน รูปปฏิเสธ และไนเดะแปลว่าทำโดยไม่ได้จุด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 ご飯を食べないで学校に行くแปลจากหลังมาหน้าชัวร์สุด ประโยคที่มีไนเดะนะ ไปโรงเรียนโดยไม่ได้กินข้าว มันคล้ายๆรูปเตะที่ใช้เชื่อมประโยคอะครับ เพียงแต่มันเชื่อมด้วยไนเดะโดยไม่ได้ จุดจุดจุด ทาวะโออาบิไนเดะเนตะ นอนโดยไม่ได้อาบน้ำ ใครเป็นอย่างนี้บ้าง ชาวาโออาบิไนเดะเนตะ แอคองโอสึเคไนเดะเนรุ จะนอนโดยไม่เปิดแอร์ ไม่เปิดแอร์ แอคองโอสึเคไนเดะเนรุ ไนเดะโดยไม่ได้ จุดจุดจุด มันต้องมีประโยคตามหลังนะ ประโยคตามหลังครับ เออ ว่าทำอะไรโดยไม่ได้ทำอะไร แปลจากหลังมาหน้าครับ รู้เรื่อง ตั้งต้นที่รูปไนนั่นเองครับ ไนเดะ ยี่สิบสอง ไนเดะคุดาไซ ต่อเนื่องจากตัวเมื่อกี้ เติมเข้าไปหน่อยครับ คุดาไซ แปลว่า กรุณาอย่า กรุณาอย่า เตะคุดาไซ แปลว่ากรุณาใช่ไหม ไนเดะคุดาไซ คือกรุณาอย่า โคปิโนกิว่าเดงเกงโงคิราไนเดะคุดาไซ เจอวะแปลหน้าวะก่อนครับ คิแปลว่าเครื่อง เครื่องจักรเครื่องยนต์ เครื่องถ่ายเอกสาร เดงเกงโวคิราไนเดะคุดาไซ เดงเกงคือสวิตช์เปิดปิด ชิราไนเดะแปลว่า กรุณาอย่าปิด สวิตช์ กรุณาอย่าปิด สวิตช์ ถ้าแปลทื่อๆนะ ก็คือ กรุณาอย่าตัด สวิตช์ นั่นแหละครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าคำว่า คิริมัส จะแปลว่าปิด ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า turn off turn off คิริมัส รูปไนคือคิราไน คิราไนเดคุราไซ โกโกนิโกมิโอเทไนเดคุราไซ ตรงนี้ กรุณาอย่าทิ้งขยะ กรุณาอย่าทิ้งขยะ โซโคนิไฮราไนเดคุราไซ ตรงนั้นห้ามเข้าไป ไฮราไนเดคุราไซ ห้ามเข้าไป รูปไนเดคุราไซเนี่ยนะ มันอ่อนกว่ารูปเตวะอิเคมาเซนครับ ที่แปลว่าห้าม อันนี้เป็นการขอความร่วมมือ ว่าอย่านะ กรุณาอย่านะ อ่อนกว่าการห้ามเยอะครับ อ่อนกว่าเยอะ ในเดคุราไซ เตวะอิเคมาเซงนี่ เตวะอิเคไนเนี่ย ค่อนข้างแบบ เข้มงวดมากเลย ห้ามอย่างรุนแรงครับ ยี่สิบสามครับ นาการะ นาการะ คืออะไร ทำไปพาง จุดๆไปพาง เชื่อว่าน่าจะเจอตัวนี้อย่างแน่นอนครับ เวลาไปสอบ อืม ฮงโอโยมินาการะโกฮังโอทาเบรุ แปลว่าอะไร อ่านหนังสือไปด้วย กินข้าวไปด้วยครับ หมายความว่าไงครับ มันตั้งต้นที่รูปมัสนั่นเองครับ ตัดมัสออกเติมนาการะครับ ฮงโอ โยมินาการะโกฮังโอทาเบรุ อ่านหนังสือไปด้วย กินข้าวไปด้วย อุไตนาการะโซจิชิมัส ร้องเพลงไปด้วย ทำความสะอาดไปด้วย เออ ทำสองอย่างพร้อมกันนั่นแหละครับ รูปมัสตัดมัสออก ปึ๊บปึ๊บ เติมนาการะ ทำสองอย่างไปพร้อมๆกัน ยี่สิบสี่ครับ นะคุเตโมอี นะคุเตโมอี ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องก็ได้ ถ้าแบ่งออกมานิดหน่อยครับ ถ้าแบ่งแยกนะ นะคุเตะก็มาจากรูปไนครับ อีที่แปลว่าดี ไนก็แปลว่าไม่ใช่ไหม ไม่ต้องก็ได้ นะคุเตโมอี เช่น アメリカでうちに入るとき、靴を脱がなくてもいいですโคตรยาวเลยครับ น่าไปออกข้อสอบมาก ข้อนี้ ที่อเมริกา อุจินีไฮรุโตกิ ตอนที่จะเข้าบ้าน คุสึโอะนุกานาคุเตโมอิเดส ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ วัฒนธรรมคนอเมริกันครับ เข้าบ้านใส่รองเท้าเข้าไปเลย ไม่ต้องถอด ที่เห็นในหนังนะครับบ่อยๆ ไม่ถอดรองเท้านะ ไม่เหมือนชาวเอเชียของเราครับ ถอดรองเท้าก่อน คุสึโอะนุกานาคุเตโมอิเดส มาจากคำว่า นุกิมัสที่แปลว่าถอดครับ ไม่ต้องถอดก็ได้ 子供はお金を払わなくてもいいです。払わなくてもいいです。เด็กไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ ฮาราวนะคุเตโม ผันย้อน ฮาราวะไน ย้อนไปอีก มาจาก ฮาราอิมัส ฮาราอิมัส จ่ายเงินครับ ฮาราอิมัส เด็กไม่ต้องจ่ายก็ได้ เออ อะไรบ้างที่เด็กไม่ต้องจ่าย คือรถเมล์ รถเมล์ฟรี ประเทศไทยเด็กไม่ต้องจ่าย รูปไนครับ เพิ่มคุเตโมอี ตั้งต้นที่รูปไน เอาอีออกหนึ่งตัว เติมคุเตโมอี ต้องเรียนรูปไนก่อนนั่นเอง นะจ๊ะ ยี่สิบห้า ก็ไนอีกแล้วครับ นะเคเรบะนาริมาเซน หรือ นะเคเรบะนาราไน น่าจะเป็นไวยากรณ์ที่ยาวที่สุดของญี่ปุ่นเบื้องต้น หรือ N5 แล้วครับ กี่พยางค์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีอื่นอีก เก้า เก้า ตัวครับ ตัวอักษร แปลโคตรสั้นเลยครับ ต้อง แปลว่าต้องครับ ในวงเล็บ ไม่ทำไม่ได้ หมายความว่าไง เพราะมันมีไนสองไนอยู่ด้วยกันครับ นะเคเรบะมาจากรูปไน นาริมาเซน ก็เป็นปฏิเสธ ลบเจอลบเป็นบวกครับ คนญี่ปุ่นชอบพูดปฏิเสธซ้อนกัน ซึ่งมันแปลว่าใช่อะไร ไนเจอกับไนแปลว่าใช่ นาคิริบะนาริมาเซน นาคิริบะนาราไนอ่ะ มีสองไนในประโยคเดียวกันครับ ลบเจอลบเป็นบวก ไนกับไนอยู่ด้วยกันแปลว่าใช่ แปลว่าต้อง งงไหม ไม่ต้องงงครับ มาดูตัวอย่างครับ レポートはごじまでに出さなければなりませんรายงาน ภายในห้าโมง ทำไงภายในห้าโมง ส่งภายในห้าโมงเย็น ดาสนะเกเรบะนาริมาเซน 今日本を返さなければなりませんวันนี้ ต้องคืนหนังสือ คาเอสะนะเกเรบะนาริมาเซนมาจาก คาเอซาไน คาเอซาไนมาจากคาเอชิมัสที่แปลว่า คืน ส่งคืน ตั้งต้นที่รูปไนนั่นเองครับ รูปไนก่อนและเคเรบะนานาริมาเซนตามมา ยาวสุดแล้วครับ ในไวยากรณ์เบื้องต้น แต่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วเรียนญี่ปุ่น ยี่สิบหก นาริมัส ตัวเดียว ตัวเดียวแปลว่าอะไรแปลว่า เปลี่ยนเป็น นาริมัสกลายเป็นหรือเปลี่ยนเป็นเป็นการ แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงนั่นเอง วิธีใช้ เนื่องจากมันเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่าง ก็วิธีใช้จึงมีหลายอย่าง adjective อิ adjective นะและคำนามครับ ลักษณะต่างๆที่เปลี่ยนไป ตัดออกไปเลยครับถ้าเป็น adjective นะ ตัดออกไป ตัดออกไปเลยครับ adjective อิตัดอิตัดนะ ดูดีๆนะ ตัดออกไปแล้ว อิเปลี่ยนเป็นคุ นาริมัส นะเปลี่ยนเป็นนินาริมัส คำนามก็เป็น นินาริมัส จำง่ายๆจำง่ายๆแบบนี้ อิเป็นคุ นาริมัสจบ จบ ที่เหลือนี้ที่เหลือนี้เออจำแบบนี้ครับ อิอิเป็นคุนาริมัสจบ ที่เหลือเป็นนิ เป็น อิจิกสึวะซามุคุนาริมัส ซามุคุอ้าวแสดงว่ามาจากซามุอิ แปลว่าหนาว เดือนมกราก็จะหนาวขึ้น จะหนาวขึ้น แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงของอากาศ มันจะหนาวขึ้น日本語が上手になりましたภาษาญี่ปุ่น เก่งขึ้นแล้ว โจสุเป็นคุณศัพท์นะครับ เปลี่ยนนะเป็นนี้ เปลี่ยนนะเป็นนี้ อีกอันหนึ่ง今年私は二十歳になりますอ่านว่าฮาตาจินะเนี่ยถ้าเป็นอายุนะครับ ถ้าเป็นอายุจะอ่านว่าฮาตาจินินาริมัสปีนี้ฉันจะอายุยี่สิบ ยี่สิบเป็นคำนามครับเติมนินาริมัส การเปลี่ยนแปลง อิคุ ที่เหลือนี้หมดเลย ยี่สิบ วะ โดเดสกะโดเดสกะแน่นอนโดเดสกะเห็นอย่างนี้ปุ๊บรู้เลยเป็นคำถามแน่นอนครับ เป็นอย่างไร เช่น日本料理はどうですかおいしいですかอาหารญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับอร่อยไหมครับเอกาวะโดเดชิตากะ ดูหนังหนังที่ดูอ่ะเป็นไงบ้างครับแอบ ใช้กับอดีตก็ได้ครับ ใช้กับอดีตก็ได้โดเดชิตากะ เดชิตากะ คือเพื่อนไปดูมาแล้วอะโดเดชิตากะเป็นไงบ้าง หัวเรื่อง ตามด้วยวะโดเดสกะนั่นเอง ก็มันถามไงก็มันเป็นคำถามว่าแปลว่าอย่างไรอ่ะเออ ง่ายๆเนอะ หมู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  ยี่สิบ แปด วะยุริ มีลูกคลื่นสองลูก แสดงว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างสองตัวแทรกอยู่ A มากกว่า B นั่นเองครับ ไทยวะนิฮงโยริ暑いですประเทศไทย ร้อน กว่าญี่ปุ่น ไทยวะนิฮงโยริ อันแรกนะอันแรกคืออันที่ มากกว่าครับ ไทยวะนิฮงโยริ 暑いですร้อนกว่าญี่ปุ่น บุตานิคุวะกิวนิคุโยริยาซุยเดส อันแรกมากกว่าครับ เนื้อหมู ถูกกว่าเนื้อวัวครับ ข้างหลังเป็น adjective นั่นเองครับ ในการบอกว่าอะไร มากกว่าอะไรแน่นอนครับมันต้องบอกลักษณะอยู่แล้ว บอกลักษณะของคำนามอยู่แล้ว ก็ต้องเป็น adjective adjective ให้ จบที่ตรงนี้ก่อนคลิปนี้ เหมือนเดิมถ้าดูไหวก็ไปดูต่อได้ ไม่ไหวก็พักก่อนครับ ข้อดีของการดูคลิป หยุดเมื่อไหร่ก็ได้ดูซ้ำกี่รอบก็ได้ แล้วไปเจอกันคลิปหน้า